เป็น Ibanez ที่ออกแนวสไตล์แบบ modern modern หน่อยทั้งรูปลักษณ์แล้วก็ด้วยสีสันแล้วก็ด้วยสเปคของมัน ผมชอบเขาจับคู่สีกันนะระหว่างตัวเป็นสีแบบฟ้าๆเขียวๆเบิร์ดๆหน่อยนะแล้วก็ขาวๆปลายโน้ตเนี่ยแบบชัดเจนมากแล้วก็เวลาเราดีดเนี่ยหัวโน้ตไม่ได้มาแบบเป็นแบบย่านแบบนี้เขาจะมาแบบเป็นสกู๊ปนิดๆแล้วก็มีความพุ่งไปข้างหน้า สวัสดีครับผมแนทครับวันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ยี่ห้อ Ibanez อันนี้ชื่อรุ่นว่า RG421AHM นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนี่เป็นงี้ สีสันเย็นตาเรียบหรูผมว่ามองดูเรียบหรูดีแล้วก็มีความแบบร่วมสมัยนะผมชอบเขาจับคู่สีกันนะระหว่างตัวเป็นสีแบบ ออก ฟ้าๆเขียวๆเบิร์ดๆหน่อยนะแล้วก็ขาวๆนี่ข้างหลังเนี่ยไม่ธรรมดา ฮาโช ลายไม้โคตรสวย ก็เป็น Ibanez ที่ออกแนวสไตล์แบบ modern modern หน่อยทั้งรูปลักษณ์แล้วก็ด้วยสีสันแล้วก็ด้วยสเปคของมันให้ดูหน้าตาไปแล้วเดี๋ยวผมจะบอกสเปคมันเลยว่ามันเป็นยังไงแล้วมันดูแบบเหมาะกับยุคสมัยนี้ยังไง Ibanez ตัวเนี้ยโดยรหัส AHM เนี่ยไอตัว A เนี่ยไม้ Ash แน่นอนคือเนี่ย body เขาเป็นไม้ Ash ข้างหน้าแต่เป็นแบบ C2 นะ ทำสีให้เห็นลายไม้เลยแล้วก็ข้างหลังเนี่ย เพราะโดยหลังๆเนี่ย Ibanez เนี่ย ก็จะมีการใช้ไม้ที่หลากหลายมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่เราอาจจะเคยเห็น basswood อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีมะฮอกกานีแล้วก็เป็นไม้ ash ด้วยแล้วก็ไม้ต่างๆหลายๆพันมาให้เราได้เลือกเกี่ยวกับคุณภาพเสียงที่ต่างไปอันนี้ก็เป็น choice ทางเลือกของคนที่ชอบ Ibanez นะแล้วก็มาที่ bridge นะครับ bridge ก็จะเป็นของทาง Ibanez เองเป็นแบบ fixed bridge ในเรื่องของสาย6เนี่ยก็จะมีระยะที่แบบเพิ่มมากขึ้นสำหรับใครที่ชอบแบบพวก drop สายใส่สายใหญ่เนี่ยก็จะเพิ่มเรื่องระยะความตึงความแรงของสายได้มากขึ้นอีกในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับก็จะเป็นสี Cosmo Black นะครับก็คือเป็นดำแบบดำเงาแบบดูพรีเมียมพรีเมียมหน่อยทั้งตัว bridge เมาส์ปิกอัพ แล้วก็ knob volume เนี่ยก็คือเป็น Cosmo Black รวมถึงลูกบิดด้วยโอเคแต่ว่าอันนี้ในส่วนของ body เนี่ยนะเราพูดถึงแล้วว่าเป็น Ash นะครับแล้วก็จะมี binding ส่วนของภาคปิกอัพเนี่ย จะเป็นปิกอัพของทาง Ibanez นะครับเป็นรุ่น Quantum ก็เป็นรุ่นยอดฮิตเลยแล้วก็จะมีความแรงที่พอดีพอดีกลมกล่อมมันจะเหมือนหลายๆคลิปที่เราเคย test Ibanez ไปแล้วแต่ว่าอันเนี้ย Quantum เนี่ยมาอยู่ใน body เนี้ยเสียงเป็นไงเดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันทีหลังนะครับ ในชุด control ก็จะมี1 volume 1 tone selector 5 ทางเฮ้ยปิกอัพมี 2 อัน selector 5 ทางเอาไว้ทำอะไรอันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกในตอนช่วง test เสียงทีนี้มาดูสเปคคอกันบ้างสเปคคอก็เป็นไม้เมเปิลนะครับลายโคตรสวย เป็น shape Wizard III ก็เป็น shape ของทาง Ibanez ของเขาเอง แล้วก็ในเรื่องของ radius นะครับเขาจะเขียนไว้ว่าเป็น 400 mmR ก็คือให้นึกง่ายๆว่าอีกนิดเดียวก็จะเป็น 16 อ่ะก็หลายๆคนคงจะชินกับ radius นี้ของ Ibanez อยู่แล้ว แล้วก็ fret เป็นจัมโบ้ลูกบิดเป็นสี Cosmo Black เป็นแบบ die cast ในเรื่องของตัวเปิด truss rod ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแบบเราใช้อะไรผลักแล้วก็หมุนมาได้เลย แล้วก็ปิดไม่ต้องขันน็อตเหมือนของสมัยก่อนนะครับ เวลาเราจะ adjust คอจะตั้งองศาคออันนี้จะทำได้ง่าย ก็เดี๋ยวเราไปไขความลับเรื่องเสียงกันดีกว่าว่าเสียงมันเป็นยังไงแล้ว selector ตรงนี้ใช้งานเป็นยังไงไปดูกัน ครับสำหรับที่เราลองเสียงกันไปเมื่อกี้ก็มีอันหนึ่งน่าสนใจก็คือ ตัวนี้มันจะเราสับมาตรงนี้จะเป็น neck ใช่ไหมแต่ถ้าเราเป็นตรงนี้มันจะกลับ parallel กันโอเคมันจะให้เสียงที่ต่างจาก humbucker เดิม มันก็จะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่งซึ่งดูแล้วมันแบบจะ single coil ก็ไม่ single coil จะ humbucker ก็ไม่ humbucker แต่มันได้ sound ที่แบบมันเท่ดีสมมุติว่าผมจะเล่นเป็น hum ก่อนนะ แล้วพอผมใช้เป็นตัวนี้เฮ้ยมันแบบ มันมีความแบบเขาเรียกว่ามีความใสแล้วก็ย่าน low ที่ไม่เยอะไปแต่ว่าแล้วมันไม่จี่มันจะมีความเป็นแบบเกือบเกือบ hum นิดๆอ่ะเวลาเราเล่น single note มันสนุกดี ครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของส่วนที่เรากลับ parallel กันในตัวต่อไปเวลาเราเล่นกับเสียงแตกเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ครับแก๊กที่2จากเนี้ยจาก bridge มาเนี่ยนะมันจะผสมระหว่าง single coil ในของ แต่ละอันเวลาเล่นกับ overdrive มันดี ก็เหมือนว่ามี sound คล้ายๆแบบมีความ ออก traditional vintage นิดๆสำหรับใครที่อยากเอาไปเล่น overdrive แล้วแบบอยากเล่นลูกที่เป็นแบบว่า chicken chicken อะไรเงี้ย sound ตรงเนี้ยทำได้ค่อนข้างใกล้เคียงเลยทีนี้ในเรื่องของเสียงแตกเนี่ย หลายคนคงรู้ว่า Quantum เนี่ยก็คือให้ความแรงให้ความกระชับประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้ามาอยู่ในกับ Ibanez ที่เป็นไม้ Ash ตัวเนี้ยเสียงมันจะเป็นไงผมว่ามันมีความแรงแล้วก็มีความ warm มันจะไม่มีเบสที่บวมมากแต่ว่ามันจะมีความพุ่ง ย่านกลางที่พุ่งแล้วก็มีประกายเสียงย่าน presence ที่ค่อนข้างจะชัด ปลายโน้ตเนี่ยแบบชัดเจนมากแล้วก็เวลาเราดีดเนี่ยหัวโน้ตไม่ได้มาแบบเป็นแบบย่านแบบนี้เขาจะมาแบบเป็นสกู๊ปนิดๆแล้วก็มีความพุ่งไปข้างหน้าอันนี้ก็คือเป็นข้อโดดเด่นของเจ้า Ibanez RG421 AHM ตัวนี้เลยครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้นะครับเหมาะกับใครอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบสายร็อกที่แบบออกแนวสุภาพหน่อยชอบความที่แบบย่านที่ไม่ได้แบบบึ้มบึ้มมากแต่ว่าพุ่งๆเน้นเสียงโซโล่เน้นเสียง clean ใสๆแล้วก็อย่างที่2คือไม่ชอบเสียงจี่ตัวนี้คือแก๊กไหนก็ไม่มีจี่อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบเล่นสไตล์เรียบร้อยอ่ะแล้วก็ชอบความง่ายในการตั้งสายที่แบบปกติ Ibanez ก็จะมีคันโยกใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นแบบ fixed bridge ที่อยากจะเล่นแบบ ง่ายๆแบบสบายๆอ่ะแต่ได้เสียงที่ค่อนข้างได้คุณภาพที่ครบอันนี้ก็คือเหมาะกับสายโมเดิร์นแล้วสำหรับใครที่ดูแล้วสนใจเนี่ยก็เข้ามาลองที่ร้านได้เพราะร้านเลยมีสินค้าให้ชมให้ลองมาดูความสวยของสีเขาได้เลยแล้วถ้าใครสนใจจะซื้อเลยก็ได้ก็ติดต่อทางเพจของร้านนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพราะว่าทางร้านเรายังมีสินค้าของแบรนด์ Ibanez อีกมากมายหลายรุ่นและยังไงผมกับ Ibanez RG421 AHM วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ